งานประจำเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องทำเพื่อให้มีเงินในการเอาชีวิตรอดต่อไปโดยงานหลายๆงานมักจะเกี่ยวข้องกับบริษัทเมกะคอร์ปทั้งสิ้นจนเราหนีไม่พ้นได้แต่ทำงานให้เจ้าสัวกันเรื่อยไปแต่ไม่เป็นไรครับนอกจากทำงานให้เจ้าสัวในชีวิตจริงเรามาทำงานให้กับเจ้าสัวในเกมกันด้วยและแน่นอนว่าเป็นทาสเมกะคอร์ปในเกมมันสนุกกว่าในชีวิตจริงเยอะไปเริ่มงานกันเราอยู่ไหนเนี่ย
อ่า
โอ้
แล้วเรามี asset อะไรบ้างเนี่ย
เรามีเรามีวิธีเรามีนี่ครับ
โอ้กูจะเอาไปขายไอ้เหี้ย
โอ้
<laughs>
เพลงเพลงคน
ยโคตรฮูดอ่ะเออเออ
มันชอบเพลงเพราะเพลงคนดำทำไมทุกครั้งกูโดนกัด
มีของ
อุ้ยแหวน
ทำไมกูโดน
เอาแหวนมาให้ผมเอาแหวนมาให้
ทำไม
ตรงนี้
ผม
เก้าอี้บัสบี้แชร์ดูดิ
อะไรวะ
เก้าอี้เก้าอี้บัสบี้อย่าไปนั่งเดี๋ยวตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จักเก้าอี้บัสบี้เหรอ
ไม่รู้จัก
มันเก้าอี้ผีสิงที่อังกฤษอะที่คนไปนั่งแล้วแม่งชอบตาย
โอ้
ตอนนี้ปัจจุบันเขาเลยไปแขวนไว้ไง
ให้คนไม่ได้นั่ง
เออ เออคนไม่นั่งเฮ้ยเราความจริงเล่นไปแล้วเรื่องผีไปก็น่าสนุกดีนะเกมเนี้ย
<laughs>
เจ้าว่าถ้ามีคนเหนืออยู่คนเหนือจะเล่าเรื่องผีสนุกนะ
ในนี้มีใครเป็นคนเหนือไหมครับ
ทำไมวะ
นั่นไฟสิบปะไฟสิบ
หุ่นยนต์
ไม่
นี่
ไม่อ่ะฟาร์มใช้สิทธิ์แล้วนี่ไฟเพลทด้วยมึงเลือกเลยว่าอะไรได้ทั้งคู่
อ๋อไอเสียงนี่คือนี่คือมีดเหรอ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังพี่ดิม
เฮ้ย โอ้เกือบละเอียดเมย์ปาไปกันเถอะ
ไปลาก่อน
มันกลับมามันกลับมามันกลับมาไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
มันเมื่อกี้มันจะขอขากอกูพอดีเพราะกูไปจ้องตามมันไอเด็กเวน
โอเคงั้นต้องไปทางไหนวะจำไม่ได้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อเรื่องนี้เหรอ
น่าจะนะ
อ๋อเนี่ยไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
เจอแล้วบีคอนเนี่ย
เนี่ย
อ๋อเย่
ไม่มีคนอยู่นี่
เออเป็นหิมะเฉย
อ๋อไอ้รอแพนเน็ตไงรอแพนเน็ตไง
โอ้ Forest Giant Forest Giant Forest Giant
มันมาหากูแล้ว แยกกันไปเลย
ต้องไปทางไหนวะ
นั่นแหละดิ
ไอเชี่ยแม่งเทือกเขาคาราคานเลยสัตว์แกนดาฟสู้กับซาลูแมนเลยเฮีย โอ้เชี่ย what the fuck no โอ้เฮีย โอ้เฮียทางตันไอสัตว์ เฮ้ยเฮีย โอเค
มา
ข่วยเอ้ยสะดุ้งเลยสัตว์โอ้
มาวามามาโยตาตา
พี่ผิว ดูดูผิวครับมันทางขวามีใครกำลังเดินมาหา
มิ คุคุยาเรบะ ฮาโนมิซึคุไนนะโอ้ ไอโอ้ ยอมทิ้งความมนุษย์ไปแล้วสินะไอ้ไอ้ไอ้ ดื้อดิโอ ทำไมยอมแพ้กันหรอก ขอบจะต้องเปิดเพลงประกอบมันอยู่ไหนวะ
เปิดเพลงเหรอวะ
อ้าหล่นเหวไอ้เหี้ย
โอ้
กูมัวแต่จะเปิดเพลงไอ้สัตว์
ลองไปวิ่งดูนี่ดูทางไอ้นี่เลยดูทางไอ้ที่ออกไป
เห็นว่ามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เห็นว่าทางนี้
ตอนยานบินออกมาเห็นจริงมันอยู่ไม่ไกลนะแค่ว่ามันมันเป็นไอ้หิมะเท่านั้นแหละ
ใช่
แล้ว
ไอ้
ค่อยๆ
บอกเขา
เปิดปะ
ลงเอาค่อยๆลง
ที่มีต้นไม้
โอ้แต่มืดมองไม่เห็นอะไรเลย
ลงได้นี่มีต้นไม้นี่หว่า โอ้โหมือที่หมายเลยมองไม่เห็นเลย
โอ้ลงลงมาลงมาได้เลยครับลงมาผมอยู่ตามเสียงมา
อ๋อนี่ไฟติดอีกที่ปะ
มีที่มีที่เดียวครับมีตรงนี้
โคตรเจ๋งอะ
โอ้ ว้าว <laughs>
ฮัลโหล welcome อะไรเนี่ย
ถ้าเราถ้าเราเก็บครบเราอาจจะชัดเราอาจจะรอดก็ได้นะ
ไม่รอดครับพี่ศูนย์วันแล้วครับเฮ้ย โน่พี่อูอยา
มาโยอิดาคิคังโกริฮิคัตไซโว
พี่จะทำให้ทุกอย่างมันยากกว่าเดิมอยู่ไหมเฮีย
ทำไมมันทำไมมันไม่
โอ้โอเค
โอเคแดงละ
ได้ครับอยู่ข้างหลังเรานะครับเดินตามขึ้นมาแล้ว
อย่าเดินเดินขึ้นมาละเดินขึ้นมาละ อย่ามันวิ่งเลยว่ะมันเป็นเสียงวิ่งเลยอะ
โอ้โอ้ชิต เออ
มันวิ่งมาแล้ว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  นี่กูจุกได้
โอ้ yeah โอ้
เราตามขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้ครับ มันก็จะจ้องอยู่อย่างเงี้ยครับ ขึ้นไม่ได้สิไอสัตว์
เอาไม่ไหว
ขึ้นไม่ได้ว่ะ <laughs> It's over นะคิน I have a high ground ว้ายทำอะไรไม่ได้ว้ายเต้นดึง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 
มาทำทำการวิจัยไอ้ หน้ากากศิลากันเถอะโอ้โอ้โอ้
โอ้โหมันโคตร speed อะ
มันจะเกชั่นคนเดียวใช่ไหมไอ้ bro ไอ้
ใช่
bro ไอ้ bro ไอ้ bro ถ้ากูเดินชนจะโดนแดกปะ
น่าจะโดนครับพี่
ลองนะ ไอ้ bro อ๊อ
โอเค เคยดูยี่สิบแปด Day Later ไหมครับเอาละ ฮึบ โอ้เชีย ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่ แต่มันตามออกมาได้สัตว์ โอ้ yes โอ้ yes อ้าว หู <laughs> I survive bitch
Your
มามา
เย
performance has been deemed below standard.
้
Welcome to our disciplinary process.
แย่แล้ว
ไปแล้วเราออกไปหาเงินดิจิตอลกันไปเลย
ทุกคนลงมาทุกคนลง
Asset get get asset
ล็อกอ่ะ
มึงไม่ต้องทำไม
นั่นมันเวทันไอสัตว์
ไอ้เมทัน
เจ็บ เจ็บคอดีไหมล่ะมันสะใจครับ
โอ้ยไม่ละ
มันสะใจครับ
เฮ้ย <laughs> พี่เจเขาพยายามจะผลักผมลงไปแล้วเขาตกไปแทนผมเขาเสียสละเพื่อผม
เออ โตได้ ทำไมมันกำไรน้อยอย่างวะรอบนี้เซ็งวะสแนปฟรีสักตัวก็ไม่มี
เฮ้ยเฮียมันกำไรยังไงวะ
ห้องเนี้ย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 มาเป็นเพื่อนหน่อยกูกลัว
ห้องไหนอ่ะข้างหลังเหรอ
เนี่ยห้องเนี้ยน่ากลัวห้องเนี้ยน่ากลัวมากมาเร็ว คือเฮียมีเสียงรถวิ่งเร็วโคตรเจ๋งอะห้องเฮียอะไรกลัวสัส
ยาโอ้
อะไร
โอ้ไม่ตายด้วย
เออเชื่อกูเหอะกูเล่น Half-Life มาเป็นพันปี
อ๋อไม่คอริดอร์อ่ะ
นี่เอาเลยดิจิตอล
เดี๋ยวยืนนี่ให้
โอเค
เฮ้ยปืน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 
ไอ้เหี้ยทำไมมีตัวนี้วะ
โอ้ เอาอยากได้อ่ะ
เราไม่มีอุปกรณ์ตีมันครับ
เรามี
อะไรวะ
โอ้โอเค nothing nothing to really about
โอ้โอ้โอ้นี่มันว้าย
ว้า
ใช่เหรอ
เฮ้ย มันมีคนโดนทรายดูดตาย พี่เห็นเหรอครับ
เอาจริงเหรอ
โอ้
โอ้ โอ้มีน้องข้างใน
โอ้มีน้องแต่เราไม่มีของ Hello Hello เต้นเต้นเต้น ไหนผมดูซิพี่อู๋ยังปลอดภัยไหมพี่อู๋อยู่ไหน
อืมอืม
อืมเฟติซัส
อืมเจ๊ดูดิมีอะไรมีเกียมชายยาดองรั้วล้านลาบขวดโค้กเฮียครบเลยว่ะแม่ง
ดาวร้อยเอ็ดไอ้เหี้ย
ไม่เอาหมอกครับ
มาอีกสักตาก่อนนอนมามามา
อ่าต้องนอนแล้วเหรอ
ก็ห้าทุ่มไง
โอ้ โอเค
เราเร็วแท้
ตื่นตีห้าครึ่งไงไปไปไปทำงาน
เหมือนสมัยผมเรียนมหาลัยเลยครับ
ทำมหาลัยอนามัยจัง
ไม่กูผมเรียนแปดโมงผมเรียนแปดโมงเวลาเดินทางสองชั่วโมงครับพี่
ห้าทุ่ม
เออเออ
เออ
เฮ้ยกูกูกูต้องเข้างาน
โอ
กูต้องเข้างาน
้เยโอ้เย
เอเก้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยลง
ธนบุรีครับพี่แค่ธนบุรี
ลง
experience นะพี่
ไอ้เด็กไอ้เด็กต้องเอาอะไรไป
ยังยังยังแต่มันจะพุ่งใส่ อ๋อมันจะเอาผมผมมีไฟฉายช่วยด้วย
ลาก่อนก่อน
มันบินแล้วมันบินแล้ว
อ๋อจะตาย
แต่ว่า structure แถวนี้แม่งมีความตลาดภูดีเหมือนกันนะ เออดูฝั่งธนนะรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านคุ้นเคย
อ่ะเจอแล้ว
พี่อู๋ไปไหนอะ
โอ้เมื่อกี้เข้าไป รูดของแล้วก็หายไปแล้วก็เรื่องปกติของการผจญภัยในฝั่งธนไงครับ
คืออะไรคือ basically เดินเดินเดินอยู่ดีคนก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องปกติอะอยู่ฝั่งธนเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวซื้อพวกแล้วเราไปหาคุณค่าจิตทางจิตใจกันดีกว่า
ไปแล้วยานอยู่ทางไหนยานทางนี้ใช่ไหม
ที่น้าเจอใช่ไหม
มาแล้ว
อะไร
อันนี้
เอ่อ
โอ้
ศพอะไรอ่ะ
พี่เซฟโดนยานตกใส่หัว
ก็เป็นเรื่องปกติของอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งธนเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยอยู่อยู่ฝั่งธนเลยอยู่ดีทรอยต์
เออเนี่ยอยู่ฝั่งธนก็ปกติเวลาซื้อลูกชิ้นบางทีก็มียาลงมาทับอย่างเงี้ยแหละ
ปาปาปาเข้าเข้าเข้า let's go ปาเราหาโอ้วายอันนั้นไม่ใช่คุณค่าทางจิตใจ
ใครว่า ใครว่าบ้าง
โอ้
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเรา เนี่ยข้างบนเลยวิ่งเลยเนี่ยวิ่งไม่มองไม่โง่ไอ้เหี้ย
เราขึ้นมาข้างบน
มันโดนแบลลี่ยิง
เราต้องไปทางไหนครับ
ป่ะ
Someone just die isn't it
ใครตาย
พี่ดิม
อ้อฟัก
<laughs> ไปเอาศพพี่ดิมไปฝากไว้ข้างนอก ถ้ามันมาสาเอ้ยเฮ้ยมึงคุย
เอาไหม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 ยังไงก็หายให้มันน้อยกว่าเราไปเลยเอาไหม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 
ไปหาที่วางของกัน
เอามันหนีไปเลยว่ะ
นี่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่อยู่ข้างหลังข้างหลัง นี่ไงอยู่นี่ไง
ข้างหลังไหน
นี่ไง
ไม่เห็นอ๋อเนี่ย
เนี่ย
ข้างหลังเป็นไงวะ
โอ้ตากูบอด
แน่นอน
ไหนวะ
ข้างหน้านี่เลย ไปเลยอ่าเออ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 โอ้
อ๋อ
ยานบินเลย